โอ้ย สวยนะฮะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดระยะทรงกลมให้ดูนะครับ วงกลมนะฮะ ผมจะวัดค่าระยะวงกลมให้ดู อันนี้ตั้งไว้สามสิบแกน x นะฮะ เอา เห็นไหม สามสิบเป๊ะเลยครับเห็นไหม เห็นไหม สามสิบเป๊ะเลยแกน y นะฮะ ตั้งไว้ที่สามสิบแกน y ก็สามสิบเป๊ะเลยฮะ รูสวยด้วยฮะสวยเนียนด้วยเห็นไหมฮะ ดูใกล้ๆนะฮะเห็นไหมฮะ รูสวยด้วยเนียนด้วยนะฮะผมเซตระยะจากนี้มานี่เก้านะฮะมันดูมันได้อะไร เห็นไหมฮะ ผมเซตไว้เก้า นะฮะผมเซตไว้เก้าก็โอเคประมาณเก้านะฮะ เก้านะฮะ ก็ ทะลุถึงอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ สวยด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ ตัวนี้ ร้อยเจ็ดสิบหกอันนี้ผมเดินเร็วนะฮะเดินเร็ว เดินเร็วก็ประมาณ เนี่ยเดินเร็วตัวนี้ หรือว่าสองข้างนี้มันจะเท่ากันหรือเปล่า อันนี้ผมทำไว้อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับอะไรอะ ความหนาตรงนี้ด้วยนะฮะ ผมบังเอิญผมทำเป็นสี่สิบหกนะฮะแต่ตัวนี้ผมทำเป็น ถ้าคุณใช้ยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นนะอันนี้ สี่สิบหกจุดห้า ต้องไปปรับเปลี่ยนความหนาใหม่ นะถามว่าจะให้ตรงกลางเป๊ะเลยก็ได้อันนี้เก้านะฮะ อันนี้เก้าไอ้ด้านนี้เก้านะฮะเก้าด้านนี้เก้า ด้านนี้เท่าไหร่ โอ้ อันนี้สิบเอ็ดนะฮะแสดงว่า ตัวนี้ตรงชิปมานี้อีกนะฮะก็แก้ไขโปรแกรมนะฮะ อันนี้สวยนะฮะรวมๆคือว่า โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะเอากุญแจลองมาใส่ดู เนี่ย กุญแจตัวนี้เห็นไหมผมก็จะใส่ดูตัวนี้ อันนี้ผมกิน กินรวดเดียวเลยมาต้องคิดกลับเห็นไหมฮะ นะกุญแจ ตรงเด้งเลย แต่แต่รูนี้ผมค่อนข้างจะเขียนโปรแกรมผิด <laughs> รูนี้ แล้วขันเอาดีกว่าแล้วก็กดไปทีละตัวนะฮะถ้าจะให้มันออโต้กินตัวนี้มากินตัวนี้กินตัวนี้ มันก็คิดนานอยู่ฮะ นะฮะตัวนี้ฝากไปด้วยนะฮะผมตีราคาขายอยู่สี่หมื่นได้หมดแล้ว ได้หมดทั้งโปรแกรม
วันนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กนะฮะโน้ตบุ๊ก ถึงแม้จะไม่เสถียรแต่ว่ามันก็ช่วยให้ชิ้นงาน ไปเซตงานบางที่ได้โน้ตบุ๊กนะฮะตัวนี้ นะฮะ แล้ววันหลังผมจะมาบอกวิธีเซตโน้ตบุ๊กนะครับว่าเซตยังไง จริงๆโน้ตบุ๊กมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันเสียอยู่ตรงเดียวเสียตรง ผมจะเอาให้ดูตรงนี้ฮะ ตรงที่ค่าความถี่มันเนี่ย จริงๆเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าแต่ผมตั้งไว้ คุณดูนะว่าผมตั้งไว้เท่าไหร่นะ คอนดูคุณไปดู config config อ่า port นะฮะ เห็นไหม ตัวนี้เห็นไหม ผมตั้งไว้สองหมื่นห้าฮะ ผมตั้งไว้สองหมื่นห้าเห็นไหมฮะผมตั้งไว้สองหมื่นห้าแต่ถ้าเป็น พี ซี เนี่ย Personal Computer มันก็มันก็ก็จะสองหมื่นห้าเท่ากันเขาเรียกว่าค่า อะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ค่าตัวนี้ฮะ ค่าเห็นไหม ผม set up ไว้ที่สองหมื่นห้านะฮะสองหมื่นห้าโอเค แบบนี้ ผม set up ไว้ที่สองหมื่นห้าเห็นไหมฮะสองหมื่นห้า actual actual นะฮะ
Actual เห็นไหมฮะ หมื่นห้าหนึ่งหนึ่งแปด drop ไปหมื่นหนึ่ง drop ไปหมื่นหนึ่งนี่คือข้อเสียของโน้ตบุ๊กแต่ถ้าเป็น พี ซี นะฮะ พี ซี มันจะ นิ่งเลย smooth เลยนะฮะ พี ซี มันจะ smooth ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ